สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวดาวมินตรานะคะสวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ แต่แล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ จับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ เอาออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ดึงริบบิ้นเข้ามาค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ ในแบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะคะ พาดข้าม4เส้นไปนะคะ พาดข้าม4เส้นมาแบบนี้ จับพาดข้าม4เส้นมาค่ะ พาดข้าม4เส้น จับพัดข้าม4เส้นมานะคะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะเส้นนี้ค่ะจับพัดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่4นี่นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ดึงเข้ามานะคะค่อยๆดึงไล่ทีละเส้นมาค่ะ นะคะในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี้นะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ จับริบบิ้นมานะคะสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นะ สอดลอดตามแนวริบบิ้นไปเลยนี่ค่ะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะนะ เปิดออกมาแบบนี้ จับริบบิ้นบิดมาแบบนี้ค่ะนี่นะคะ สอดหน้าเส้นตัวเองค่ะลอด4เส้นนะคะ นี่นะ1 2 3 4นะคะ ลอดหน้าเส้นตัวเองค่ะลอด4เส้นไปแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ สอดหน้าเส้นตัวเองนะคะลอด1 2 3 4ไปแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะบิดมาแบบนี้ นี่นะ สอดไปค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้ สอดกลับไปนะคะ สอดกลับไปเก็บนะ ลอด3เส้นไป ตามแนวริบบิ้นไปค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ จับไปบนแบบนี้ค่ะ ดึงไปตรงๆแบบนี้นะคะ พับลงมานะ พับลงมาแบบนี้ค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ นี่นะคะ บิดโค้งลงมาแบบนี้นะคะ บิดโค้งมาแบบนี้นะ แล้วเราก็สอดลงค่ะ นี่ค่ะ สอดลงหลังกลีบนี้ นี่ค่ะ เราดึงมาจากตรงนี้นะคะ เรามาสอดกลีบด้านหน้านี่นะ นี่ค่ะ ดึงล็อกลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ จับริบบิ้นพับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะบีบเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ สอดลงมาด้านนี้ นะคะเราก็จะได้กลีบบัวแบบนี้นะคะ ขึ้นด้านบนค่ะพับลงมา นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ นี่นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้นนะคะ สอดเข้าไป เห็นนะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ จะพับมาด้านนี้ค่ะ เห็นนะคะ พับลงมาบิดเป็นกรวยแบบนี้ จับปลายริบบิ้นค่ะ สอดลงไป นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นค่ะกลับขึ้นไป นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะเส้นหนึ่งก็สอดขึ้นไป สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปค่ะ นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวดาวมินตรานะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ